ไม่เคยเห็นก็เลยแวะมาดู ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แวะ อ่า มันเขาเรียกมันแครอทเนาะพี่ ก็เลยข้างทางก็เลยแวะมาดูครับผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นมาดูเห็นมันเทศเห็นมันญี่ปุ่นอันนี้มันแครอท ก็ ข้างในมันจะเป็นสีออกชมพูชมเอ้ยสีส้มๆครับสีส้มๆ ก็เห็นพี่ก็บอกประมาณสองเดือนครึ่งหรือสามเดือนก็ได้แล้ว อ่ะแล้วต้นนี้ไม่ไม่เก็บไปปลูกอีกเหรอ
ไอ้นี่มันยังบ่ทันมีที่ลงครับ
อ๋อ
มันเยอะอยู่
หาที่ลงยังบ่ทันได้
ตอนนี้มันเยอะ
ที่ลงบ่ทันได้พร้อม
บ่ทันมีที่ลง
อ๋อ แต่ดินมันก็ร่วนดีเนาะหัวมันน่าจะแทงดีของผมมันเป็นดินเหนียวทางนู้นน่ะ ไม่เหมาะกับอย่างนี้หรอกมั้ง
ถ้าดินเหนียวก็ดี ดินเหนียว ดินดำอะนะ
ดินเนี่ยดินดำเหนียว
ดินดำก็ดี
จำก็ดี
นะ
หัวก็แทงยาวดี
แต่ว่าเขาจะเฮ็ดช่วงฝนตก
แต่ถ้าหน้าฝนมันจะเอายากนะมันเหนียว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นหัวนี่ถ้าดินดำมันติดนะมันจะแคะยาก
แค่ออกอืม
แคะยาก
อยู่แต่สวย
ครับ
ถ้าสีดำอ่ะ
อ๋อ
แต่สีมันจะสวยหัวสวย
อ๋อ ก็ทางนู้นปลูกมันน่ะดีแล้วมันมันหัวสะอาดนะมันสำปะหลังน่ะ มันดินไม่ก่อเลยแต่ต้องดินแห้งแต่ถ้าเจอฝนก็โอ้โหเดินอย่าเดินลงไปเชียว ยกขาไม่ขึ้นเลยติดเต็มเลย ฮะอืม โอ้เกือบเกือบมาไม่ทันนะรถคันนั้นน่ะผมจะเหมาหมดแล้ว ให้สี่บาทด้วย
คนขึ้นผมเด็กคนขึ้นนั่นเด้เสือบ่ใส่
เกือบมาไม่ทัน แมงแมงที่มันเจาะนี่คืออายุมันเยอะเนาะ
ครับมันเกินอายุมันแล้วมัน
เออเกินอายุมัน
นี่มัน แมงมันจะลงนี่เนี่ยถ้าเกินอายุ
อ๋อนี่แหละมันก็เป็นปัญหาเนาะ
งาน
พอมันจะไม่ได้ราคาก็ตรงนี้แหละ
ขายบ่ได้เลยแหละ
ครับ
ให้งัวอย่างเดียว
เออเอ้งูก็ชอบกินใช่ไหมเหมือนแต่งูกินทุกอย่างอยู่แล้วแหละ
จะกินก็ต้องกินน้อยๆเอา
ต้องซับตาก
หัวมันหัวนั่นก็สับ
ตากแดดไว้จังบ่อืด
เสริม
ครับ
เสริมไปเรื่อยๆ
ซับตากแดด มันแห้งแล้วให้วัวกินแพะกินเป็นอาหารเสริม
อ๋อ
อันนี้ก็ซุ้มมันที่ คัดออกก็สิเก็บไปซับให้วัวกัน
อ๋อ คือกันละไอ้ต้นมันน่ะ
อืม
ก็เหมือนกันทั้งหัวนั่นผมต้นทั้งใบก็นั่นแหละวัวกินหมด
ทั้งต้นทั้งหัวบดใส่กันนะ
นั่นแหละ
มันเป็นอัน ยามันเป็นอัน
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังน่ะมันก็เลี้ยงวัวได้ดีอยู่ เอ ทางนี้ก็ปลูกหลายอย่างเหมือนกันเนาะเมื่อกี้ไปมะกอเขาก็ปลูกมะพร้าวด้วย ปลูกมะนาวปลูกมะพร้าว ลำไยก็มีบอกโอ้ ทำกันหลายอย่าง แต่มะกอเขาได้ตังค์ ตลอดไง
ก็เป็น ช่วงเอ้ยราคาดีป่ะครับเมื่อก่อนตอน
ครับ ก็พอได้อยู่
ไปรับเพิ่นรถจักบาทนะ
สามสามบาทสามบาทสามสิบ
คัดใส่บ่หรือไง
ก็มีหลายไส้อยู่ สามบาทสามสิบ
ว่ามันเอาเอารวมกันเลย
เขาแยกไว้ให้แล้ว
อ๋อ
เขาคัดไซส์ไว้ให้ ก็เลยมีหลายราคา เกือบว่าเออเขา แงะมาเอ๊ะเขาขุดอะไรกันเนาะไม่เคยเห็นผมก็ไม่แน่
ถ้าดึกๆไอ้ไอ้เนี่ยไอ้
ว่าคันให้ละ จะสิเป็นจั่งใด
มันมันสูงอยู่ช่วงนี้มันมันแมงดีให้เราแบบผู้เฮ็ดก็รู้เนาะ ช่วงมันต่ำขึ้นนี่
เพิ่นยับมาเหมาก้อนนั่นแหล้ว เพิ่นว่าจะมาเหมาก้อนนี่เนี่ย
ช้า
เพิ่นว่าจะไปรับบักฮุงว่าซั่นมาเห็นมันโอ้มันแม่นหยังว่าซั่นว่ะ
จะเอามันก่อนดีไหม
บ่เคยเห็นมันว่ะ เคยเห็นแต่บักฮุงว่ะ
พ่อค้าบักหุ่ง
เนี่ย
พ่อค้าบักหุ่งบ่
โอ้ กันหัวหัวขนาดนี้คงจะนั่นเนาะ
อืม
ไม่ถ้าหัวใหญ่มันรักมันดีกว่าหรือหัวเล็กดีกว่า
ต้นถามคนเขาสึไปขาย
แต่ผมว่าหัว
หัวใหญ่แล้วดีอ่ะ
หัวใหญ่มันก็ได้น้ำหนัก
ได้น้ำหนัก
จ้ะ
เออ
ดีสม
ถ้าใส่ใหญ่เบอร์ใหญ่จังซี่พ่อค้าเขาก็มัก
อืม
ถ้ามันน้อยก็เป็นไส้น้อยไส้จิ๋วไป
อืม มันแครอท แต่ก็ดีนะสองเดือนครึ่งสามเดือนเก็บได้แล้ว
เอาสั่งมันบ่
ไวดี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาพันธุ์ไปปลูกดูสักไร่หนึ่งเฮ้ยสัก
สั่งมันบ่
งาน ลองดูก่อน
เนี่ยมืออื่นมาตัดออกก็ได้นี่
นี่ป่ะ
มาตัดออกเลยนี่ครับมีเวลาไว้ไว้นี่
อืม
เออ
ยอดมันน่ะ
แมงเอาเบิด แต่ว่าเขาเฮ็ดรอบหน้าเขาก็ต้องขายสามบาทอยู่ที่เขาขึ้นสี่บาท
อืม เออ เดี๋ยวจะลองดู อยากอยากลองเหมือนกันแหละไม่เคยลองนะดีว่ามันจะเหมาะกับดินเราหรือเปล่า
เออครับ ถ้ามีทีมันก็
ดินเรามันดีอะดิน
นั่นแหละ
พอเฮ็ดอยู่
แต่ปลูกมันมันก็หัวใหญ่ดีนะ
การเนี่ย
ผมปลูกมันสำปะหลังอ่ะ แต่ทีนี้ก็อยากจะลองอันนี้ดูอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาขอซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกสักหน่อย
จ้าจ้า
ครับผม
ย่านแม่น แม่นเพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ ไปรับบักฮุ่งทางไหนครับ
นู่นข้างใน อันนี้แมงกินเหรอหนุ่ม
นี่ครับ
บอก
นี่ครับ
ครับก็เป็นวิธี อีก <laughs> อย่างหนึ่งของ อ่าเกษตรกรครับผม เป็นมันแครอท ก็ สองเดือนครึ่งสามเดือนไม่เกินนี้ครับแต่อันนี้เลทมาสามเดือนกว่า ก็เลย เห็นผลผลิตแล้วก็ สนใจอยู่ ครับแกบอกให้ไปตัดต้นพันธุ์เอาไปปลูกได้เลย ครับผมก็ยังไงขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่รับชม ครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ กลับลพบุรีครับผม